สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของ Attribute หรือการเพิ่มคุณสมบัติให้กับสินค้ากันครับ ซึ่งการกำหนด Attribute หรือคุณสมบัติต่างๆ ให้กับสินค้า เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าหากสินค้าของเรามีหลากหลายสีหรือหลากหลายขนาด แต่ว่าเรามีรูปภาพแค่รูปเดียว ก็จะทำให้ผู้เข้าชมเว็บไซต์หรือลูกค้าของเรา ไม่ทราบว่ามีสินค้าสีอะไรบ้าง ขนาดอะไรบ้าง การกำหนดคุณสมบัติจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนในการกำหนดคุณสมบัติต่างๆ จะมีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังบ้าน เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ Component ครับ และเข้าไปที่ MooZiiCart จากนั้นให้เราไปที่ Configuration และเข้าไปที่ Shop Function ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนลงมาในส่วนของ Product ตรงนี้ครับ เราจะเห็นคำว่า Attribute หรือคุณสมบัติ ให้เราทำการติ๊กเพื่อเปิดใช้งานก่อนครับ เมื่อเราเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดบันทึกได้เลย จากนั้นให้เราไปที่ Option ครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลือก Attribute ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้ว ให้เราทำการสร้างครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการกดบันทึกครับ เมื่อเราบันทึกแล้ว ก็จะมีสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้ครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ Option ตรงนี้ครับ ในส่วนนี้จะเป็นการเพิ่มค่าให้กับคุณสมบัติที่เราสร้างขึ้นมาครับ จากนั้นให้เรากดสร้าง ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้ด้วยครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการเซฟครับ ก็จะเห็นได้ว่าในสีของเรามีตัวเลือกสีแดงเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นให้เราไปในส่วนของ Product หรือสินค้าครับ จากนั้นเลือกสินค้าที่ต้องการ เราก็จะเห็นว่าจะมีหัวข้อ Attribute หรือคุณสมบัติอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเข้าไปครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติให้กับสินค้านั้นครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยครับ จากนั้นเราสามารถกด Add และทำการเซฟข้อมูลได้เลยครับ และเมื่อเราเข้าไปดูที่สินค้า ก็จะมีในส่วนของ Attribute หรือคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมา เราสามารถทำการเลือกคุณสมบัติที่เราต้องการได้เลยครับ และนี่ก็คือวิธีการในการกำหนด Attribute หรือคุณสมบัติให้กับสินค้าครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มคุณสมบัติให้กับสินค้าดังกล่าวได้แล้ว และถ้าหากท่านใดต้องการศึกษาเพิ่มเติม หรือต้องการเข้าใจส่วนต่างๆของ MooZiiCart ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ Mindphp ครับ และในวิดีโอนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งานส่วนของ Attribute หรือคุณสมบัติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ